Talent มันมีอยู่ในทุกคน แต่ว่าทำยังไงที่จะดึง Talent ได้ ต้องมี passion คือเป็น student ที่ที่มีที่มีจินตนาการ มีความอยากรู้คืออะไรกัดติดทำอะไรก็ไม่เลิก ถือว่าว่าเป็นคำถามที่ดีที่สุดคำถามหนึ่ง แต่คำถามว่าถ้าเขาอยากจะเรียนเอาเอาก่อนถ้าเขาจะเรียนในเมืองไทยเนี่ย มันมีข้อข้อที่ว่าเฮ้ย you อยากจะเรียนในสิ่งที่มันเป็น the past สิบปีไหมหรือว่า you อยากจะ the next สิบปีข้างหน้า เรากำลังยื่นสิ่งที่ว่าเฮ้ยมันจะเกิดขึ้นในสิบ สิบปีข้างหน้า คือวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในอนาคต แน่นอนใน current status ก็ใช้ผมยกตัวอย่างแบบแบบพลังงานทางด้าน อี วี ทุกคนรู้ เราผลิตแบตเตอรี่ ซึ่งเป็นแบตเตอรี่ที่แน่นอนว่าสามารถจะชาร์จเร็วและอยู่ได้นาน ถ้าอยู่ทำงานวิจัยปกติอยู่ทำในมหาลัยกรุงเทพนะอยู่ใช้เวลา สี่ ปี ใช้นักวิทยาศาสตร์ สี่ สี่สิบ คน อยู่ทำที่นี่อยู่ใช้แค่นักนักเรียนแค่ สอง คนแทนที่ใช้เวลา สี่ ปี คุณใช้เวลา สี่ วัน เทคโนโลยีเปลี่ยนเปลี่ยนไวมาก อยู่ไม่สามารถย่ำอยู่กับที่ เราเสนอสิ่งนี้ว่าเออนี่เป็นโอกาสเลือก ถ้าอยู่ไม่ไปต่างประเทศ VISTEC ก็เป็น one of choices คุณจะต้อง fail หลาย ๆ ครั้งถึงจะประสบความสำเร็จ และในวิทยาศาสตร์เนี่ยมันเป็นเรื่องช่วยไม่ได้เพราะเป็นสิ่งใหม่ แต่ทำยังไงถึงจะให้เด็ก ๆ ไม่ยอมแพ้ไปก่อน คนที่นี่บรรจุเป็นพนักงานประจำยกเว้นอาจารย์ อาจารย์จะมี contract แค่ สี่ ปี ถ้า evaluate ไม่ผ่านก็จะออก เรามีโรงงานแบตเตอรี่ที่ดีที่สุดในอาเซียน ผมใช้คำว่าอาเซียนเนาะ เรามี robot ที่เดินเวลาคนอายุมากๆเป็น stroke หรือเคลื่อนไหวไม่ได้ เรามี exoskeleton ที่เคลื่อนที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับเวลาเราดีไซน์ขึ้นมาว่าถ้าเราเปิดสาขาหนึ่งเราต้องการสาขานั้นนะเป็นดีที่สุดในประเทศไทยในช่วง ห้า ปี แล้วก็อีก สิบ ปีน่าจะติดในอาเซียน ยี่สิบ ปีเป็น top แน่นอนปริญญาตรีก็เป็นสิ่งที่ดี แต่เราคิดว่าใน สิบ ปีแรกเนี่ยถ้าเรา highly focus กับกับงานวิจัยเนี่ยถ้าผลิตงานวิจัย ซึ่งก็เหมือนจะเรียนให้ทราบว่าจริงๆ แล้วแค่เพียง ห้า ปีแค่นั้นเอง เราสามารถจะเป็นที่หนึ่งในทุกสาขาของ Nature Index นะ คือวารสารที่เป็น top สองเปอร์เซ็นต์แรกของโลก แล้วก็ถูกอ้างอิง สามสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งจะมีทั้ง Life Science นะก็คือทางพวกแพทย์พวก Bio มี Physical Science ก็พวก Physics พวก Electronics อะไรเงี้ยแล้วก็มีทางด้าน Chemical Science แล้วก็ทางด้าน Earth Science กับ Environment ใน สี่ สาขาเราใช้เวลาแค่ ห้า ปี เราสามารถจะเป็น top ได้ เหตุผลก็คือว่าเราเป็น top ไม่ใช่มหาลัยอื่นไม่เก่ง แต่ว่าเราโฟกัสในสิ่งที่พูดถึงว่าเป็นงานวิจัย งานวิจัยที่มีประโยชน์ก็คือการวิจัยต่อยอดกับต่อข้างๆ ถ้าต่อข้างๆมันก็ไม่ต่อยอดทันที งานส่วนใหญ่ของบ้านเราจะต่อข้าง เราต้องทำงานวิจัยที่เป็น frontier ที่มีประโยชน์ เราเลยเรียกอันนี้ว่าเป็น frontier technology คนเราเนี่ยมันไม่ได้เก่งกว่ากันมากเท่าไหร่หรอก จริงๆ แล้วมันมันใช้มันสมองเนาะ นอกจากคุณเรียนทฤษฎีแล้ว แล้วสามารถ rigorous ยกตัวอย่างแล้ว แต่คุณยังมีห้องแลบที่เหมือนของจริงอยู่เลย นี่เป็นหนึ่งที่แตกต่าง อันที่สองที่ที่แตกต่างชัดเจนก็คือว่ามีคนเชื่อว่าคนจบปริญญาเอกเป็นนักวิจัย แต่คำตอบว่าไม่ใช่ คุณจะต้องจบปริญญาเอกแล้วคุณต้องทำงานที่เรียกว่า post doctoral training หนึ่งปี สอง ปี เราดีไซน์ว่าอาจารย์หนึ่งท่านเนี่ยจะมีคนที่จบปริญญาเอกเป็นลูกน้องสามท่าน เหตุผลเพราะอะไร ถ้าคุณรับงานจากอุตสาหกรรมนะคุณจะต้อง get the job nicely done และ quickly ด้วย เพราะฉะนั้นพวกนี้จะเป็นคนที่สามารถที่จะทำงานได้